ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาจัดฝึกอบรมสืบสวนสอบสวนขยายผลคดียาเสพติดเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการสืบสวนสอบสวนขยายผลคดียาเสพติดได้อย่างชำนาญการ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2555 ที่ห้องประชุมปัญญีโรงแรมภูงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
คำว่าอยู่ในภาวะสงครามนั้นท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
นายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมชุดสืบสวนสอบสวนขยายผลคดียาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
มันต้องมีความพร้อมในทุกๆด้านเพราะการอบรมวันนี้ก็คือทำให้เรารู้เรา
โดยมีพลตำรวจตรีอภิรักษ์หงทอง
ก็คือทำอย่างไรที่ให้เจ้าที่ที่รับผิดชอบในการสืบสวนสอบสวนนั้น
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาพันตำรวจเอกวรวิทย์ปานปรุง
ที่ว่าอาจจะตั้งแต่ปี 16 ถึงปัจจุบันนี้นะครับเกือบ 10 ปีเนี่ย
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา พันตำรวจเอกชัยวัฒน์อุ้ยคำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงารองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามในสังกัด
เราอาจจะคิดว่า การคิดอย่างนี้นะครับก็ทำให้ขบวนค้ายาเสพติดครับขยายวง
ตำรวจภูธรจังหวัดพังงา ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดสถานีตำรวจภูธรในสังกัด
การติดยาไอซ์นะครับการชวนไปเสพยานี่เป็นเรื่องธรรมดามาก
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดพังงาและชุดปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการ
เสพยาไอซ์กันเนี่ย เองนัดหมายได้ยังไง บอกแต่ผู้มีเกียรติ
สืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเข้าร่วมกันฝึกอบรม135 นาย พันตำรวจเอกเอกวุฒิเสน่ห์พรผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพังงากล่าวว่า สถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันเพราะว่ามีการแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางและมีความรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะผู้เสพผู้ผลิต
ด้วยซ้ำไปหรือค่าค่าการฝ่ายปกครองครับเฮ้ยมากินน้ำแข็งกัน
ก่อให้เกิดความสูญเสียกับประเทศชาติทั้งด้านกำลังคนด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองการปกครอง
การกินน้ำแข็งเราเข้าใจว่ากินน้ำแข็งคุณแม่ผู้ปกครองก็เข้าใจว่า
ตำรวจภูธรจังหวัดพังงาได้ปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไอ้ที่เพื่อนมาชวนลูกตัวเองนะครับ มันไปกินน้ำแข็งทุกวันเนี่ย เป็นชีวิตจิตใจของกัน
ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด
พอลูกตีหนึ่งนะครับ
7แผน 4ปรับ 6เร่งอย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดมา
ปรากฏว่าลูกติดยาเสพติด คำพูดนี้นะครับไม่ผิด
แต่ยังไม่สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ได้
ไม่ใช่ผมสบประมาท แต่ขออนุญาตผู้หลงหูหลงตา
ในระดับที่น่าพอใจเนื่องจากผู้ค้าและบุคคลในกระบวนการ
เจ้าที่ บ้านเมือง
ยังไม่ได้ถูกปราบปรามอย่างเด็ดขาด
ยกเว้นเราเป็นใบ้และตาบอด
ที่ผ่านมาผู้ต้องหาคดียาเสพติดจะได้รับการพิจารณาโทษเป็นการเฉพาะตัว
เพราะขณะนี้ครับ ที่ยังไม่เห็นที่ค้ายาเสพติดคือผู้พิพากษากับอัยการนะ
ยังไม่ได้ขยายผล ไปถึงตัวการใหญ่ ผู้สมทบผู้สนับสนุน
แต่ผู้เสพอัยการเคยเจอแล้ว
ผู้ช่วยเหลือในการกระทำผิด ประกอบกับตำรวจภูธรจังหวัดพังงายังขาดแคลนเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานด้านนี้อย่างชำนาญการ
ตอนนั้นตรวจหมดเลยครับ เพราะสังคมบ้านเจ้า นะครับไม่เว้น จะมีส่วนเกี่ยวข้อง
จึงเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพ
ถ้าเราตั้งสมมติฐานอย่างนี้
ขีดความสามารถของบุคลากรในสังกัด
ถามว่าเรามองโลกเนี่ย
จัดให้มีการฝึกอบรมชุดสืบสวนสอบสวนขยายผลคดียาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดพังงาขึ้น
เสียเหลือเกิน แต่มาดูตรงนี้ครับในการจับ
เพื่อข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับงานป้องกันปราบปรามยาเสพติด
จังหวัดเองได้หารือกับท่านผู้บังคับการ
มีความรู้ความเข้าใจในการสืบสวนสอบสวนขยายผลคดียาเสพติด
ท่านรองผู้บังคับการหลายผลในการสืบสวนและสอบสวน
ได้อย่างชำนาญการและสามารถนำไปพัฒนางานในหน้าที่ของตนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เพราะ ปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาด